สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมในปฏิทินของทุกๆเดือนนั้น จะต้องมีวันที่ถูกกำกับไว้ว่าวันพระ หลายคนอาจจะคิดว่าวันพระก็เป็นเพียงวันที่คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายของเราเอาไว้ไปทำบุญ ตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัด หรือสำหรับบางคน วันพระอาจจะหมายถึงวันสำคัญทางศาสนาใหญ่ๆ ที่เราจะเข้าวัดกันแค่ปีละครั้งก็เพียงพอแล้ว แต่ผมอยากจะบอกว่าความจริงแล้ว วันพระตามความเชื่อโบราณและในทางศาสตร์แห่งพลังงานนั้น มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ วันพระคือวันที่ประตูพลังงานของจักรวาลและโลกมนุษย์ จะเปิดออกกว้างที่สุดในแต่ละเดือน Mamooma จะบอกอะไรให้ฟังนะครับ วันพระไม่ได้เป็นแค่เรื่องของพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น แต่มันยังเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม และพลังงานโดยตรงอีกด้วย โบราณอาจารย์ท่านเชื่อกันว่า ในวันพระนั้น พลังงานฝ่ายดี หรือพลังงานบุญกุศล จะมีความเข้มข้นและส่งถึงกันได้ง่ายเป็นพิเศษ ในขณะเดียวกัน พลังงานฝ่ายลบ หรือพลังงานกรรมเก่า ก็จะถูกปลดปล่อยออกมาได้ง่ายกว่าปกติเช่นกัน ดังนั้นการกระทำของเราในวันนี้ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว จะส่งผลสะท้อนกลับมาหาเราอย่างรวดเร็วและรุนแรงกว่าวันธรรมดาหลายเท่าตัวนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเรียนรู้10สิ่งต้องห้ามในวันพระ ถ้าคุณไม่อยากให้ชีวิตติดขัด หรือไม่อยากให้เวรกรรมตามทันแบบไม่รู้ตัว อย่าทำสิ่งเหล่านี้ในวันพระเด็ดขาดครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยครับ ข้อที่1ห้ามฆ่าสัตว์ หรือเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ข้อนี้อาจจะดูเป็นเรื่องพื้นฐานที่สุดนะครับ เพราะแม้แต่ในวันธรรมดาเราก็ไม่ควรที่จะทำร้ายหรือฆ่าชีวิตของผู้อื่นอยู่แล้ว แต่ในวันพระนั้น การกระทำข้อนี้จะถือเป็นการสร้างกรรมที่หนักหน่วง และส่งผลทันทีเป็นพิเศษ ในวันพระเป็นวันที่กระแสแห่งเมตตาธรรมในจักรวาลจะแผ่ไพศาลมากที่สุด การที่เราไปตัดรอนชีวิตของผู้อื่นในวันนี้ ก็เปรียบเสมือนการที่เราจงใจว่ายทวนกระแสน้ำเชี่ยวแห่งบุญกุศล มันจึงเป็นการทำลายบุญบารมีเก่าที่เราเคยสั่งสมมาอย่างน่าเสียดาย ตัวอย่างที่เกิดขึ้นบ่อยๆก็คือ การตบยุง ตีมด หรือฉีดยาฆ่าแมลงในบ้านแบบไม่คิดอะไร บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ในทางพลังงานแล้ว ทุกชีวิตล้วนมีค่าเท่ากันครับ หรือในบางพื้นที่ที่ยังมีการหาปลาหรือล่าสัตว์เป็นวิถีชีวิตอยู่ คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านมักจะบอกเสมอว่า วันพระอย่าออกไปหาปลาเลยนะ เพราะนอกจากจะเป็นการสร้างบาปหนักแล้ว ยังมีความเชื่อว่าจะเจอแต่อุบัติเหตุหรือเรื่องไม่ดีอีกด้วย แล้วเราควรทำอย่างไร ให้เราฝึกจิตแห่งเมตตาธรรมครับ หากมียุงหรือแมลงมารบกวน ลองเปลี่ยนจากการตบตี เป็นการใช้พัดปัดไล่เบาๆ หรือหาวิธีป้องกันที่ไม่เป็นการทำร้าย เช่น การใช้สมุนไพรไล่แมลง การทำแบบนี้ไม่ใช่แค่การไม่สร้างบาปใหม่นะครับ แต่ยังเป็นการปลูกฝังจิตแห่งเมตตาให้งอกงามในใจของเรา ซึ่งเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากครับ ข้อที่ 2 ห้ามพูดโกหก พูดคำหยาบ ส่อเสียดหรือเพ้อเจ้อ ศีลข้อที่ 4 หรือมุสาวาทาเวรมณีเป็นสิ่งสำคัญมากครับ โดยเฉพาะในวันพระนั้น วันพระคือวันที่เราควรจะรักษาวาจาของเราให้บริสุทธิ์ที่สุด เพราะวาจาของเราในวันนี้จะมีพลังงานสูงมาก การพูดโกหกเพื่อเอาตัวรอด การด่าทอด้วยคำหยาบคาย การพูดจาส่อเสียดให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจ หรือการพูดประชดประชันเหน็บแนมใครสักคน พลังงานลบที่ส่งออกจากปากของเราจะสะท้อนกลับเข้ามาสู่จิตใจและดวงชะตาของเราแทบจะในทันที ตัวอย่างในชีวิตประจำวันที่เราอาจจะเผลอทำไปโดยไม่รู้ตัว เช่น การคอมเมนต์แซะหรือวิจารณ์คนอื่นอย่างสนุกปากในโซเชียลมีเดีย การเผลอพูดประชดประชันแฟนหรือคนในครอบครัวด้วยความน้อยใจ หรือการพูดจาเสียดสีเพื่อนร่วมงาน ในวันพระ การกระทำเหล่านี้จะขยายพลังงานลบให้รุนแรงขึ้น และอาจจะดึงดูดเรื่องราวไม่ดีให้เข้ามาหาเราตลอดทั้งวันได้เลยครับ แล้วเราควรทำอย่างไร ทางที่ดีที่สุดคือการมีสติทุกครั้งก่อนที่จะพูดอะไรออกไปครับ ให้ถามตัวเองก่อนว่า สิ่งที่เราจะพูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ เป็นประโยชน์หรือไม่ และเป็นคำพูดที่ไพเราะหรือไม่ ถ้าไม่ครบทั้ง3ข้อนะครับ การนิ่งเงียบเสียจะดีที่สุด การฝึกควบคุมวาจาในวันพระ คือการฝึกควบคุมจิตใจที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งเลยทีเดียว
ข้อที่ 3 ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเสพของมึนเมาทุกชนิด ศีลข้อที่ 5 หรือสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี คือข้อห้ามที่ชัดเจนมากครับ วันพระคือวันที่เราควรจะฝึกฝนสติปัญญาและจิตใจให้ปล่อยวางจากกิเลส ไม่ใช่วันที่เราจะมาสนุกสนานสุดเหวี่ยงจนขาดสติ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเสพของมึนเมาในวันนี้จะทำให้พลังสติและพลังจิตของเราตกต่ำลงอย่างรวดเร็ว และเมื่อพลังจิตของเราอ่อนแอลง ก็เปรียบเสมือนการเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ ให้พลังงานลบ เจ้ากรรมนายเวร หรือสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ สามารถเข้ามาครอบงำหรือแทรกแซงชีวิตของเราได้โดยง่าย ตัวอย่างสถานการณ์ที่หลายคนอาจจะเจอ เช่น เพื่อนฝูงนัดสังสรรค์กันในคืนวันพระพอดี หากเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้จริงๆ ก็ควรจะไปร่วมงานได้ แต่ต้องตั้งมั่นว่าจะไม่ดื่มแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาด เพราะการตามใจเพื่อนเพียงเล็กน้อยในวันนี้ อาจจะส่งผลเสียต่อดวงชะตาของเรามากกว่าที่คิด แล้วเราควรทำอย่างไร ลองเปลี่ยนเครื่องดื่มในวันพระดูครับ อาจจะเปลี่ยนจากการดื่มสังสรรค์มาเป็นการชงชาสมุนไพรหอมๆ การดื่มกาแฟดีๆ หรือว่าการดื่มน้ำผลไม้สดๆ ซึ่งนอกจากจะช่วยให้เรามีสติครบถ้วนแล้ว ยังเป็นการบำรุงร่างกาย และเสริมพลังงานที่ดีให้แก่ตัวเองอีกด้วยครับ ข้อที่ 4 หลีกเลี่ยงการรับประทานเนื้อสัตว์ใหญ่ ข้อนี้อาจจะไม่ใช่ข้อห้ามที่เด็ดขาดเหมือน3ข้อแรก และไม่ได้ผิดศีลโดยตรง แต่เป็นข้อปฏิบัติที่โบราณอาจารย์และผู้ที่ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด นิยมทำกันมากในวันพระครับ เหตุผลก็คือวันพระเป็นวันที่เน้นเรื่องของการไม่เบียดเบียน และการแผ่เมตตาต่อทุกสรรพชีวิต การที่เรางดเว้นจากการบริโภคเนื้อของเพื่อนร่วมโลกในวันนี้ แม้แค่เพียงวันเดียว ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความเมตตา และเป็นการลดกรรมจากการเบียดเบียนสัตว์ได้อย่างมหาศาล ตัวอย่างการนำไปปฏิบัตินั้นง่ายมากครับ แค่ลองเปลี่ยนเมนูอาหารในวันพระให้เป็นอาหารมังสวิรัติหรืออาหารเจดูสักหนึ่งวัน คุณจะพบว่านอกจากจะช่วยให้จิตใจของคุณสงบและเบาสบายขึ้นแล้ว ร่างกายของคุณก็จะรู้สึกเบาสบายและสะอาดขึ้นอย่างน่าประหลาดใจอีกด้วยครับ ข้อที่ 5 ห้ามโกรธ เกลียด หรือคิดอาฆาตพยาบาทผู้อื่น อารมณ์คือพลังงานที่ทรงพลังอย่างหนึ่งของมนุษย์ครับ โดยเฉพาะอารมณ์ในด้านลบอย่างความโกรธ ความเกลียด และความอาฆาตพยาบาท ในวันพระซึ่งเป็นวันที่พลังงานในจักรวาลมีความเบาบาง และเชื่อมต่อกันได้ง่ายเป็นพิเศษนั้น การปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับอารมณ์โกรธ ก็เปรียบเสมือนการที่เราเปิดเครื่องรับสัญญาณแม่เหล็กขนาดใหญ่ เพื่อดูดเอาพลังงานลบทั้งหมดในละแวกนั้นเข้ามาสู่ตัวเราโดยตรงครับ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า ในวันที่เราทะเลาะกับใครสักคนในบ้านอย่างรุนแรงในตอนเช้าของวันพระ วันนั้นทั้งวันของเรามักจะเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าหงุดหงิดและขัดใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนกับว่าเรื่องร้ายเนี่ยมันดาหน้าเข้ามาหาเราไม่หยุด นั่นเป็นเพราะว่าคลื่นความถี่ของอารมณ์โกรธของเราได้ไปเหนี่ยวนำเอาพลังงานที่มีความถี่เดียวกันเข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองครับ แล้วเราควรทำอย่างไรเมื่อความโกรธเกิดขึ้น ความโกรธเป็นอารมณ์ตามธรรมชาติ เราห้ามไม่ให้มันเกิดไม่ได้ครับ แต่เราสามารถที่จะจัดการกับมันได้ เมื่อคุณเริ่มรู้สึกว่าความโกรธกำลังก่อตัวขึ้น ให้รีบถอยออกจากสถานการณ์นั้นทันทีครับ หาที่เงียบๆนั่งลง หลับตา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆสัก 3-4 ครั้ง จากนั้นให้ตั้งจิตแผ่เมตตาให้กับคนที่เรากำลังโกรธอยู่ทันทีว่า ขอให้ท่านมีความสุข แม้ว่าในใจจะยังทำได้ไม่เต็มร้อย แต่การกระทำเช่นนี้จะเป็นการตัดวงจรของพลังงานลบไม่ให้ลุกลาม และเป็นการป้องกันไม่ให้เราสร้างกรรมใหม่ที่หนักหน่วงในวันพระได้ ข้อที่ 6 ห้ามเล่นการพนัน หรือเสี่ยงโชคด้วยความโลภ หลายคนอาจจะมีความเชื่อว่าวันพระเป็นวันดี วันมงคล น่าจะเหมาะกับการเสี่ยงโชคหรือซื้อหวย แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความเชื่อของโบราณอาจารย์นั้นตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงครับ ท่านถือว่าวันพระเป็นวันที่เราควรจะมาชำระล้างจิตใจให้ว่างจากกิเลสและความโลภ ไม่ใช่วันที่เราจะมาแสวงหาโชคลาภด้วยความอยากได้อยากมี การเล่นการพนันหรือซื้อหวยในวันพระด้วยจิตที่เต็มไปด้วยความโลภนั้น ถือว่าเป็นการทำบุญที่รั่วไหลครับ เหมือนกับเราพยายามตักน้ำใส่ตุ่มที่ก้นรั่ว ตักเท่าไหร่ก็ไม่มีวันเต็ม ตัวอย่างที่คนมักจะพูดกันปากต่อปากก็คือ ซื้อหวยวันพระทีไรไม่เคยถูกเลย หรือเล่นการพนันในวันพระมีแต่เสียกับเสีย นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าพลังงานของความโลภนั้น เป็นพลังงานที่ขัดแย้งกับพลังงานแห่งความเมตตาและการให้ ซึ่งเป็นพลังงานหลักของวันพระอย่างสิ้นเชิงครับ แล้วเราควรทำอย่างไรกับการเงินในวันพระ ให้เราเปลี่ยนจากการเสี่ยงโชคมาเป็นการสร้างบุญแทน ในวันพระให้เราเน้นการทำทาน การบริจาค หรือการเก็บออมเงินเพื่อเป้าหมายที่ดีงามในอนาคต การทำเช่นนี้จะเป็นการเก็บสะสมพลังงานบวกทางการเงิน ซึ่งจะส่งผลดีต่อสถานะทางการเงินของเราในระยะยาวได้อย่างมั่นคงกว่าการหวังโชคลาภเพียงชั่วครั้งชั่วคราวครับ ข้อที่ 7 ห้ามคิดลบ ตัดพ้อหรือดูถูกตัวเอง ข้อนี้สำคัญมากนะครับ เพราะนอกจากเราจะไม่ควรคิดร้ายต่อผู้อื่นแล้ว เราก็ไม่ควรคิดร้ายต่อตัวเองในวันพระเช่นกันครับ วันพระเป็นวันที่เราควรจะฝึกฝนความเมตตา และความเมตตาที่สำคัญที่สุดก็คือ เมตตาต่อตนเองครับ การนั่งตัดพ้อต่อว่าโชคชะตา การคิดว่าตัวเองไร้ค่า ไม่เก่ง ไม่ดีพอ หรือการจมอยู่กับความรู้สึกผิดในอดีตนั้น เป็นการทำร้ายตัวเองทางพลังงานอย่างรุนแรง โดยเฉพาะในวันพระ มีเรื่องเล่าของหลายๆ คนที่มักจะรู้สึกสิ้นหวังหรือล้มเหลวอย่างหนักในวันพระ และเมื่อพวกเขาปล่อยให้ความคิดลบเหล่านั้นครอบงำจิตใจ ก็มักจะพบว่าในวันถัดๆไป ชีวิตของพวกเขาก็จะเจอกับเรื่องราวไม่ดีเข้ามาตอกย้ำความรู้สึกนั้นอย่างต่อเนื่องอีกด้วยครับ แล้วเราจะเมตตาต่อตัวเองได้อย่างไร ลองหากระดาษหรือสมุดบันทึกเล็กๆมาสักเล่มหนึ่งครับ แล้วในคืนวันพระก่อนนอน ให้คุณลองเขียนสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณตัวเองในวันนั้นลงไปสัก3ข้อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เช่น ขอบคุณตัวเองที่อดทนทำงานหนักมาได้ทั้งวัน หรือขอบคุณตัวเองที่วันนี้ยิ้มให้กับคนแปลกหน้า การทำเช่นนี้จะเป็นการชำระล้างจิตใจจากพลังงานลบ และเป็นการเติมพลังบวกให้แก่ตัวเองได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ
ข้อที่ 8 ห้ามละเลยการทำบุญหรือการภาวนาตามกำลัง อย่างที่ได้กล่าวไปตอนต้นว่า วันพระคือวันที่ประตูแห่งบุญเปิดออกกว้างที่สุด หากเราปล่อยให้วันพิเศษนี้ผ่านไปโดยไม่ได้ทำความดี หรือสะสมบุญกุศลใดๆเลย ก็เปรียบเสมือนการที่เราพลาดโอกาสทองในการยกระดับจิตวิญญาณและดวงชะตาของเราไปอย่างน่าเสียดายครับ หลายคนอาจจะอ้างว่าไม่มีเวลาไปวัดหรือไม่มีเงินทำบุญ แต่ความจริงแล้วบุญนั้นไม่จำเป็นต้องใช้เงินหรือเวลามากมายเสมอไปครับ เราสามารถทำบุญในวันพระได้อย่างไรบ้าง แม้ว่าคุณจะทำงานยุ่งตลอดทั้งวัน แต่คุณก็สามารถทำบุญได้ง่ายๆครับ เช่น การสวดมนต์บทสั้นๆก่อนนอนเพียง 5 นาที การนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจสัก 10 นาที หรือแม้แต่การตั้งจิตแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายก่อนนอน ก็ถือว่าเป็นการทำบุญภาวนาที่ได้อานิสงส์สูงมากแล้วครับ การเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่ทำได้อย่างสม่ำเสมอ จะค่อยๆขยายพลังบุญในใจของเราให้ยิ่งใหญ่ขึ้นได้เองครับ ข้อที่ 9 หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักหรือคนในครอบครัว บ้านคือศูนย์กลางพลังงานในชีวิตของเราครับ หากพลังงานในบ้านดี ชีวิตของเราก็จะดีตามไปด้วย ในวันพระหากเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันภายในบ้าน พลังงานลบที่เกิดขึ้นนั้นจะมีความเข้มข้นและจะถูกสะสมไว้ตามมุมต่างๆของบ้านได้ง่ายกว่าปกติ ทำให้บรรยากาศในบ้านอึมครึมและน่าอึดอัดไปอีกหลายวัน มีหลายคู่รักที่เล่าว่าการทะเลาะกันอย่างรุนแรงในวันพระเพียงครั้งเดียว กลับกลายเป็นรอยร้าวขนาดใหญ่ที่ยากจะประสานให้กลับมาเหมือนเดิมได้ นั่นอาจจะเป็นเพราะพลังงานลบที่เกิดขึ้นในวันนั้น มันรุนแรงจนทำลายความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กันไปจนหมดสิ้นครับ และเราควรทำอย่างไร หากมีเรื่องที่ขัดใจหรือไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นในวันพระ ขอให้พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะกันโดยตรงครับ อาจจะใช้วิธีแยกย้ายกันไปสงบสติอารมณ์ก่อน แล้วค่อยกลับมาพูดคุยกันด้วยเหตุผลและความนุ่มนวลในวันถัดไป การทำเช่นนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดรอยร้าวที่ไม่จำเป็นในความสัมพันธ์ และยังเป็นการรักษาสภาพพลังงานที่ดีในบ้านของเราไว้ด้วยครับ ข้อที่ 10 ห้ามสาปแช่งหรืออธิษฐานในทางที่ไม่ดีต่อผู้อื่น และมาถึงข้อสุดท้ายที่อันตรายที่สุดครับ นั่นคือการใช้วาจาสิทธิ์ของวันพระไปในทางที่ไม่ถูกต้อง คำพูดของเราในวันพระนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์และทรงพลังมากกว่าปกติ การที่เราไปอธิษฐานขอพรในทางที่ไม่ดีต่อผู้อื่น หรือที่ร้ายแรงที่สุดคือการสาปแช่งใครสักคนด้วยความโกรธแค้นนั้น คำสาปเหล่านั้นจะถูกส่งออกไปอย่างรวดเร็วและรุนแรง และตามกฎแห่งกรรมแล้ว พลังงานที่เราส่งออกไป ก็จะย้อนกลับมาหาตัวเราเองอย่างรวดเร็วและรุนแรงไม่แพ้กันครับ มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับคนที่เผลอสาปแช่งผู้อื่นในวันพระ แล้วในวันนั้นเองก็ประสบอุบัติเหตุอย่างไม่คาดฝัน หรือต้องเสียทรัพย์สินก้อนใหญ่ไปอย่างน่าเสียดายครับ นี่คือกฎแห่งกรรมที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมา
แล้วถ้าเราโกรธใครมากๆควรทำอย่างไร ให้เราพยายามเปลี่ยนพลังงานของการสาปแช่งมาเป็นการอวยพรแทนครับ แม้ว่าในใจของเรายังไม่สามารถให้อภัยเขาได้เต็มร้อยก็ตาม แต่การที่เราเลือกที่จะอวยพรให้เขาไปเจอสิ่งที่ดีๆ หรือให้เขาพ้นจากความทุกข์นั้น อย่างน้อยที่สุดมันก็เป็นการป้องกันไม่ให้เราสร้างกรรมใหม่ที่หนักหน่วงให้แก่ตัวเอง และเป็นการค่อยๆคลายปมในใจของเราให้เบาลงได้อีกด้วยครับ บทสรุป และนี่ก็คือ 10 สิ่งต้องห้ามในวันพระครับ จะเห็นได้ว่าวันพระเป็นวันพิเศษที่เปรียบเสมือนดาบสองคมนะครับ มันคือวันที่เปิดประตูพลังบุญให้เราได้อย่างมหาศาล แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นวันที่เปิดช่องให้กรรมทำงานได้รวดเร็วเช่นกัน หากเราเผลอทำผิดพลาดหรือคิดในทางลบ พลังงานเหล่านั้นก็จะย้อนกลับมาหาเราเร็วกว่าปกติครับ แต่ท้ายที่สุดแล้ว อยากให้ทุกคนจำไว้นะครับว่า วันพระไม่ใช่วันที่มานั่งจับผิดหรือตัดสินใคร แต่เป็นวันที่เราควรจะหันกลับมาตรวจสอบจิตใจของเราเอง เป็นวันที่เราจะได้ฝึกฝนความเมตตา ความอดทน และการให้อภัย เพื่อยกระดับจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ หลังจากที่ได้ฟังทั้งหมดนี้แล้ว มีข้อไหนที่คุณอาจจะเคยเผลอทำไปโดยไม่รู้ตัวบ้างไหมครับ มาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ Mamooma อยากอ่านเรื่องราวของทุกคนมากๆครับ และถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาการสำรวจจิตวิญญาณและความเชื่อโบราณแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Mamooma ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไป ขอบคุณที่รับฟังด้วยกันจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ สาธุ